ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ Dr. Sumet เขียวงามดี และอาจารย์ประสม เลิกปีดาพงศ์นะ นะครับ กับผมนายอัตพันธ์บริเขตนะครับ รหัสประจำตัวนะครับ หกหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสามสามเก้าหนึ่งสี่สาม นะครับ เป็นนักศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีนะครับ สาขาวิชาการการจัดการซัพพลายเชน ธุรกิจพาณิชย์นาวีนะครับ วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ศูนย์การศึกษาจังหวัดนครปฐมนะครับ ขอนำเสนอรายงานวิชาการจัดการตัวแทนและผู้ส่งสินค้าทางทะเลในหัวข้อ Teekay Oil Tanker นะครับ ครับ โดย Teekay Oil Tanker นะครับ เป็นบริษัทที่ นำ สินค้าเข้าออกจำพวกน้ำมัน สินค้าจำพวกสินค้าเหลว แอล พี จี เอ็น จี วี นะครับ มีการบริการเรือขนาดใหญ่นะครับ พวกเรือ Supramax Aframax นะครับ แล้วก็ เป็นสัญลักษณ์ของการนำเข้าส่งออกที่ไว้วางใจได้นะครับ ต่อมานะครับ นโยบายของบริษัทนี้นะครับ นโยบายของบริษัทนี้นะครับ คือการนำเข้าส่งออกน้ำมันและของเหลวจำพวก แอล พี จี เอ็น จี วี ที่ มีความน่าเชื่อถืออย่างมากนะครับ โดยแล้วก็มีการขนส่งน้ำมันดิบนะครับ ห้าแสนถึงหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ แล้วก็มีการถ่ายน้ำมันถ่ายโอนลำเลียงแบบ ship to ship ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการบริการที่ครบวงจรครับผม โดยการทำงานของบริษัทนี้นะครับ การทำงานของบริษัท Teekay Oil Tanker นะครับ แบ่งแยกออกเป็น ห้า สายนะครับ ก็มี Fuel Service Oil Clean Product Transfer แอล เอ็น จี Terminal Management นะครับ แล้วก็ Tanker Service และสุดท้ายก็ Pool Management นะครับ ประเภท Fuel Service นะครับ คือการบริการด้านเชื้อเพลิงจำพวกน้ำมันดิบ น้ำมันต่างๆนะครับ บริการไปส่งตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน หรือที่ไหนตามที่สั่งเขาก็จะไปส่งให้นะครับ และผลประโยชน์ที่สำคัญของบริษัทนี้นะครับ ก็มีการเข้าถึงการระดับบนนะครับ มีสถานที่ให้บริการจำนวนมากนะครับ มีสถานะการตลาดที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีการรายงานการเปรียบเทียบ ให้ลูกค้าดูได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการสนับสนุนทันทีหากเกิด ข้อพิพาทหรือต้องการความช่วยเหลือนะครับผม ต่อมานะครับ Oil Clean Product Transfer นะครับ คือการเติมเชื้อเพลิงเหลว ในกลางทะเลนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะคลื่นลมแค่ไหน เขาก็จะไป โอนถ่ายเชื้อเพลิงให้นะครับผมเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะครับ โดยบริษัทนี้นะครับมีผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ มีการเข้มงวดในกฎข้อกฎหมายของมาโป แล้วก็ก็มี มีบุคลากรที่มีความน่าเชื่อถือครับผม โดยการบริการของ Teekay Oil Tankers นะครับ ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในการเทียบเรือนะครับ มีประสบการณ์ในการ ต่อท่อ มีประสบการณ์ในการลำเลียงเชื้อเพลิง นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับ แล้วก็มีข้อกำหนดที่เคร่งครัดนะครับ ในการรักษาสภาพแวดล้อมนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันดิบหรือน้ำมันต่างๆนะครับ ไหลออกจากตัวเรือนะครับ ต่อมานะครับ แอล เอ็น จี Terminal Management นะครับ ก็คือการบริการขนส่งจำพวกสินค้าจำพวกก๊าซของเหลวนะครับ ซึ่งเป็นก๊าซ แอล พี จี เอ็น จี วี จำพวกนี้นะครับ คือ เขามีประสบการณ์ในการตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพก๊าซรั่วหรืออะไรพวกนี้นะครับ เขาจะมีบุคลากรที่มีคุณภาพ มาแก้ไขหรือเตรียมพร้อมในการเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะครับ ครับผม โดยการบริการการถ่ายโอนพวก แอล พี จี แอล เอ็น จี นะครับ ก็เขาจะมีการถ่ายโอนนะครับที่ปลอดภัย แล้วก็มีรู้สึกว่าเป็นรายเดียวนะครับ ที่มอบการ ส่งออก ถ่ายของเหลวแบบครบวงจรนะครับ แล้วก็มีบุคลากรที่เพียบพร้อมนะครับผม ซึ่งหลักการทำงานของเรือจำพวก แอล พี จี แอล เอ็น จี นะครับ คือการ เอ่อรับแก๊สมาแล้วควบแน่นให้มันอยู่ในสภาพของของเหลวนะครับ เพื่อบรรจุอยู่ใน ลำเรือนะครับ โดย บริษัทนะครับ Teekay Oil Tankers นะครับ ก็จะมี การประกันภัยทางทะเลเกี่ยวกับพวก นี้จำนวนมากนะครับ เพื่อป้องกันมลภาวะ แล้วก็เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ โดยเน้นหลัก Safety First เป็นก่อนนะครับ ต่อมานะครับ Terminal Management นะครับ คือจากประสบการณ์ที่เขามีมากกว่า สิบ ปีนะครับ เขาก็มีการจัดการสถานีต่างๆนะครับ แบ่งปันความรู้ที่มีต่อลูกค้านะครับ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของ เอฟ เอส อาร์ ยู นะครับ ต่อมานะครับเป็น Tanker Service นะครับ คือการบริการด้านการบรรทุกน้ำมันนะครับ คือ Teekay Tanker Teekay Tanker Service นะครับ ใช้ประโยชน์จากประสบการณ์ที่มีนะครับ พัฒนาขึ้นมามากกว่า สี่สิบ ปีนะครับ เพื่อให้บริการเทคนิคด้านการบริการต่างๆ เกี่ยวกับการบรรทุกน้ำมันนะครับ แล้วก็เขามีเรือขนาดใหญ่ สามารถขนถ่ายน้ำมันดิบหรือ น้ำมัน เชื้อเพลิงได้จำนวนมากนะครับ และก็ มี ข้อกำหนดนะครับ ข้อกำหนดที่ ครับ โดยหลักการการบรรทุกน้ำมันนะครับ ก็คือจะนำเรือบรรทุกน้ำมันนะครับ ขนาด จำนวนที่ต้องการนะครับ เข้าเทียบสถานีนะครับ แล้วก็โหลดสินค้า การโหลดสินค้านะครับ ก็คือการโหลดสินค้าจากหัวจ่าย จำพวกท่อ ต่อเข้ากับตัวเรือนะครับ แล้วก็ทำการโหลดสินค้าเข้าสินค้าออกจากตัวเรือนะครับ แล้วก็ ครับ บริษัทนะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมพิเศษนะครับและรับประกันส่วนลดนะครับ บันทึกเครดิตนะครับให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็บุคลากรด้านนี้นะครับ จะมี ความรับผิดชอบที่สูงนะครับ เนื่องจากสินค้าจำพวกนี้เป็นสินค้าชนิดไวไฟใช่ไหมครับ ก็บุคลากรด้านนี้ก็จะไม่ค่อยสูบบุหรี่หรืองดสูบบุหรี่กันนะครับ แล้วก็บนเรือก็งดประกายไฟนะครับ ครับ ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ ครับต่อมานะครับ Pool Management Pool Management ก็คือการดูแลการจัดการในเรื่องหุ้นต่างๆนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นค่าระวางการเช่าเรือ ก็ครับผม ประโยชน์ที่จะได้รับนะครับ หลังจากเข้าร่วมบริษัทนี้นะครับ ก็จะได้ผลกำไรปันผลนะครับ จากบริษัทนะครับ แล้วก็มีความยุติธรรมนะครับ มีชนชั้นเป็นกลางนะครับ แล้วก็ก็มีกระแสเงินสดนะครับ ประจำเดือน แล้วก็ มีการเข้าถึงเทคนิคต่างๆนะครับ ในการส่งเข้าส่งออกนะครับ ครับก็มากล่าวมาถึงชนิดของเรือที่มีในบริษัทนะครับ ก็จะมีเรือแทงเกอร์นะครับ ก็เป็นเรือบรรทุกน้ำมัน หรือเรือบรรทุกน้ำมันดิบนะครับ ก็มีตามขนาดไซส์ตามที่ต้องการนะครับ ชั้นตั้งแต่ Alpha Max เป็น ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ซึ่งเรือขนถ่ายขนาดนี้นะครับ จะใช้คน ไม่ถึงร้อยคนนะครับ ก็แค่ สามสิบถึงสี่สิบ คนนะครับ ก็แต่ละคนจะมีหน้าที่ต่างๆตามกันไปนะครับผม ก็จะแบ่งชนก็จะแบ่งคนออกเป็นคนปากเรือคนห้องเครื่องนะครับผม ต่อมานะครับเรือขนถ่าย แอล พี จี หรือเรือ แอล เอ็น จี นะครับ ก็จะเป็นเรือที่มีลักษณะคล้าย ถังลอยน้ำนะครับ ก็จะเป็นถังนูนๆออกมาครับ แตกต่างจากเรือบรรทุกน้ำมันที่ข้างบนชั้นระวางจะเป็นเรียบๆนะครับ มีท่อเยอะๆ แต่อันนี้เป็นเน้นเป็นถัง เรียบๆกลมๆนะครับ เพื่อ ควบแน่นก๊าซให้เป็นรูปให้อยู่ในรูปของเหลวนะครับผม ซึ่งเรือซึ่งเรือนะครับชนิดนี้นะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังสูงนะครับ ห้ามเกิดประกายไฟนะครับ เพราะเนื่องจากสินค้าจำพวกก๊าซไวไฟมากนะครับ ต่อมานะครับเราจะไปดูที่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายนะครับ ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายนะครับ เป็น ลูกค้าที่ ไม่มีเรือเป็นของตัวเองนะครับ และต้องการขนถ่ายสินค้าจำพวกของเหลวหรือจำพวกก๊าซนะครับ เขาก็จะมาขอทำใช้บริการของบริษัทนะครับผม ครับ โดยกลยุทธ์นะครับก็จะมี การดำเนินกลยุทธ์อยู่สองประเภทนะครับ คือ กลยุทธ์ด้านการให้บริการนะครับ และกลยุทธ์ ทางด้านการตลาดนะครับ โดยกลยุทธ์ในการด้านการบริการนะครับ ก็คือจะเน้นครอบคลุม ความต้องการความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหลักนะครับ นะครับ มุ่งเน้น การบริการแบบครบวงจรครับผม ต่อมานะครับ คู่แข่งกันนะคู่แข่งทางด้านการค้านะครับ ก็ จะมีบริษัทที่ขนถ่ายเหมือนคล้ายๆกัน อย่างยกตัวอย่างเช่นบริษัท เอส ซี Group นะครับ เอส ซี Group ก็จะขนถ่ายน้ำมัน ขนถ่ายของเหลว แล้วก็จะมี ขนถ่ายต่างๆด้วยนะครับ ซึ่ง เอส ซี Group ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวเช่นหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ เรามาวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนกันนะครับ จุดแข็งของบริษัทนะครับ ด้วยการที่บริษัทนี้นะครับ มีเรือจำนวนมหาศาลนะครับ แล้วก็มีการครอบคลุมหลายๆด้านนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นด้านการ ขนถ่ายเชื้อเพลิง ship to ship หรือการที่มีเรือก็ที่มีกองเรือขนาดใหญ่นะครับทำให้บริษัทนี้นะครับ สามารถขนถ่ายและรับน้ำมันได้เยอะขึ้นนะครับ จุดอ่อนบริษัทนะครับ ก็คือในเมื่อเรามีจุดแข็งใช่ไหมครับ เราก็ต้องมีจุดอ่อนนะครับ คือจุดจุดอ่อนก็คือบุคลากรที่ต้องการนะครับ ต้องเป็นบุคลากรบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้เป็นพิเศษนะครับ แล้วก็มีจำนวนรายรับรายจ่ายที่มากนะครับ เนื่องจากมีกองเรือที่เยอะนะครับ แล้วก็ การพัฒนาบุคลากรนะครับ เพราะว่าบุคลากรแต่ละแต่ละคนนะครับ ก็ ต้องมีความสามารถที่สูงนะครับ แล้วก็ จุดอ่อนของบริษัทอีกอย่างหนึ่งคือคือในวันข้างหน้านี้เราไม่รู้ว่าเราจะเลิกใช้ผลิตภัณฑ์ จำพวกเชื้อเพลิง ฟอสซิลนี่ไปเมื่อไหร่นะครับ ก็จะทำให้ กลายเป็นจุดอ่อนของบริษัทนะครับ ถ้าหากวันหนึ่ง คนบนโลกเลิกใช้น้ำมันเชื้อเพลิงหันไปใช้พลังงานไฟฟ้าแทนกันหมดนะครับ ครับ ก็แนวโน้มในอนาคตนะครับ ถ้าหากไม่เกิด พลังงานชนิดใหม่ๆ หรือพลังงานที่เข้ามามีบทบาทในสังคมโลกมากนะครับ ก็การขนถ่ายน้ำมันก็ยังจะจะเป็นไปต่อและราบรื่นต่อไปนะครับ แล้วก็จากกราฟของบริษัทนี้นะครับ ก็ยังมี ในเป็นไปในแนวโน้มที่ขาขึ้นนะครับ ก็ยังมีการใช้บริการอยู่หลายที่นะครับผมครับ ผม กลุ่มผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ